ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมล่าบอสด้วยปืน RA H23 นะครับหรือปืน RA ของเรานั่นเองนะที่ใช้ C-MAG นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า RA จะใช้ยิงบอสทั้งหมดกี่นัดนะครับบอสถึงจะตุยส่วนตัวนี้นะครับวันนี้เราไปล่าเมืองแล้วไปล่าบอสเมืองบนสุดกันนะครับแล้วก็เตรียมปืนอื่นไปยิงด้วยนะครับน่าจะได้ราวๆสักประมาณ7ตัวนะเท่าที่คาดการไว้นะครับประมาณนั้นไม่แน่อาจเก็บปืนในเมืองได้อีกนะครับโอเคมาครับทุกคนลุย เอ้ยผมลืมปรับภาพเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อผมปรับ very low very low มันต่ำกว่า low เนาะ ผมปรับภาพเล่นนะครับอาจจะยังไม่กลับมานะต้องขอเข้าใหม่นะครับผมปรับ เอ้ยอะไรวะ ออกตี้เพื่อ อยู่ safe zone แน่นอนในนี้จะมายิงผมครับว่าผมปรับเล่น เล่นไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะตอนกลางวันนะครับ ก็เลยปรับ very low ให้มันไม่ต้องกินสเปคคอมมากเกินไปนะโอเคมีอยู่นึกว่าจะไม่มีซะละโอเคทุกคนมาดูกัน RA แม็กนี้มี46นัดนะครับ อุ้ยตาย ได้อะไรอ่ะ โอ้ได้มันนี่ 1,600 เหลือ27นัดนะครับใช้ไปประมาณเมื่อกี้มี46ประมาณ119นัดทุกคนก็สรุป RA ใช้ไปทั้งหมด119นัดอาจจะไม่ถึงด้วยประมาณสัก115แล้วตอนบอสล้มปืนอาจจะมีลั่นไปบ้างนะ ก็เหมือนเดิมเลยยิงได้อีก1ตัวเลยเนี่ย C-MAG โอ้ทุกคนดูดิ คนเข้ามา4คนเลยดีนะที่เขารับตี้กันอะ จะได้ไม่ต้องระแวงครับวันนี้ทำคลิปช้านะปกติจะทำคลิปประมาณตี 3ตี 4แล้วเมื่อคืนง่วงครับผมนอนช่วงประมาณตี 1ก็เลยเพิ่งตื่นเนี่ย9โมงก็เลยเริ่มทำคลิปช้าไปหน่อยคนก็เลยเยอะหน่อยนะครับอาจจะเสี่ยงๆหน่อยอ่ะออกไปหมดแล้วเมืองนี้ทั้งทำคลิปทั้งไม่ได้ทำคลิปนี้ผมโดนรูดมา2ครั้งนะทำคลิปครั้งหนึ่งที่โดนรูด อีกครั้งหนึ่งไม่ได้ทำคลิปนะครับ กำลังฟาร์มนี่แหละ ฟาร์มเพลินเลยไม่ชอบเลยตอนกลางคืนเนี่ย เราเอาภาพไปเป็นภาพหน้าปกมันไม่สวยนะครับ <laughs> มันสีเขียวมันไม่สวยนะโอเคสุดมาลอง RA อีกรอบหนึ่ง มาดูรอบนี้จะใช้กี่แม็กนะครับไปกี่นัด กี่แม็กอะไรวะ127นัดจะตายไหมเมื่อกี้119นัดนะ น่าจะตายแหละนะครับ โอเค ตายครับ ถุงเท้าอ่ะ ถุงเท้าขายได้ประมาณ 5,000 ดอลนะ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเขารับกันเท่าไหร่แล้วนะครับ เอาจริงนะ ทุกวันนี้ปืนไม่ค่อย drop เลย ปกติเนี่ยจะ drop ตามพวกรถนี้อยู่นะ ปืนพวกปืนเอาไว้ยิงบอสอะ ที่ไม่ใช่ปืนไอ้เนี่ย ที่ไม่ใช่พวกปืน M16 M4 อะ มันจะ drop เยอะมากนะเมื่อก่อนนะ ทุกวันนี้หายากมาก เนี่ยปกติตรงนี้ก็จะมีปืน drop นะบนรถนะครับ มีบ่อยด้วยนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่เคยเจอเลย โอเคปะทุกคน ไอเซิร์ฟยิงบอสต่อครับ นั่นไง มีคนอยู่เมืองนี้ด้วยครับท่านผู้ชม ขนาดมีคนในเซิร์ฟ2คนนะเนี่ย <laughs> อะไรวะ อ๋อ ทุกคนลืมบอกไปเลย ผมได้ MP9 มาแล้วนะ รอรับชมคลิปเลย ที่จริงผมนึกว่า MP9 มันเป็นปืนนะ แต่มันเป็นพกครับทุกคน MP9 อ่ะ <laughs> ผมนึกว่าเป็นปืนแบบปืนกลอ่ะ แต่มันเป็นพกนะครับสำหรับ MP9 ไม่แน่ใจว่าจะยิงบอสกี่นัด ผมว่าต่ำๆน่าจะประมาณ200นัดได้อะ รอชมเลยสำหรับคนที่ขอมาสำหรับ MP9 ล่าบอสนะครับ ผมได้ทำการเอา M16 ลงทุนเอา M16 4 กระบอกอะไปแลกอะ โอเค เซิร์ฟนี้ไม่มีครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ไง ปืน drop แล้ว เพิ่งพูดไปเซิร์ฟที่แล้ว ว่าปกติจะเจอปืนอยู่บนหลังรถคันนี้ มาเซิร์ฟนี้เจอเลยว่ะ <laughs> โอเคไปทุกคน เซิร์ฟนี้ไม่มี อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวห่อเหี่ยวโดดเดี่ยว โอเคมาทุกคน ตัวที่3ของเรา ตุยฮะ สกาสวย มา ปืนกระบอกแรก เอ้ย ตัวที่เท่าไหร่วะ อ๋อ ตัวที่3ถูกแล้ว เพราะว่าได้ถุงเท้าเนาะอันนึง ลืม <laughs> มาทุกคน ต่อครับ หยุดยัง หยุดแล้ว โอเค มาดูกัน 98 นัด PKM น่ะ จะตายไหม เฮ้ย ตายพอดีว่ะ ยังไม่ถึง100นัดว่ะ โอ้ได้ RA เพิ่งเก็บ RA เอ้ย เพิ่งทิ้ง RA ไป เอา RA มายิงได้ RA <laughs> เอ้า แม็กนี้มี 148 นัดเอง นึกว่าแม็กเต็มซะอีก ไอ้บ้าเอ๋ย มาครับทุกคน ต่อ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่5ใช่ไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ตาย โอเค สกาสวย สวยเก๋เท่บึ้ม 2กระบอกแล้วท่านผู้ชม อุ้ย ตรงนี้มีกล่องด้วยครับ ปึ๊บ AKM ว่ะ โอเค ไปทุกคน ย้ายเซิร์ฟยิงบอสต่อครับ โอเค มาทุกคน มีติดต่อกันเลยว่ะทุกคน ตั้งแต่เซิร์ฟ 20 จนถึงเซิร์ฟ 22 เนี่ย มีบอสให้ยิงทุกเซิร์ฟเลย 3 เซิร์ฟนี้ ไม่ต้องย้าย เอ้ย ไม่ตายว่ะ เอต่อเลยละกัน โอเค โอ้โห มันนี่ 1,100 มือกำลังทองเลย โอ้โห อุตส่าห์กำลังได้ปืนรัวๆเลย โอเคไปทุกคน ย้ายเซิร์ฟยิงต่อ วนลูปที่เดิม <laughs> ยิงเสร็จวิ่งเข้ามาเก็บของแล้วก็ดิสที่เดิมนะ ที่ประจำ มาทุกคนต่อครับ โอ้โห ไอสัตว์ มันจะมาให้มันสุดเขตก็ไม่มา เอ้ย ไม่ตายว่ะ โอเค ตุยฮะ ได้อะไรอ่ะ โอ้โห มันนี่อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย 1,500 น่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม เอ้ย อะไรอ่ะ มาสดา ทุกคน ผมเจอมาสดา เอาเรื่อง ตรงนี้นานๆดรอปที เจอปืนดีซะด้วยครับท่านผู้ชม โอเค มาสดามาครับ เอ้ย ไม่สุดอีกแล้ว เอ้ย กูสุดแล้วเนี่ย เอ้ย อะไรวะ ยิ่งเสียวๆคนอยู่เนี่ย มา ทุกคนตัวสุดท้ายครับ โอเค ตุย โอเค ตัวสุดท้ายได้สกาพอดี อ่ะ เต็มอีก โอเค ไป ทุกคน เดี๋ยวดิสก่อนเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวสรุปกันข้างนอกครับ โอเค ทุกคนตามนี้นะครับผม เราสรุปได้สกามา 3 กระบอก RA 1 นะ ได้ปืนมาทั้งหมด 4 กระบอกนะ จากการยิงบอสนะครับ แล้วก็ได้มาสดะมาอีก 1 กระบอก เป็น 5 กระบอกเลยสำหรับปืนที่เราได้มาในคลิปนี้ แล้วก็ได้ถุงเท้ามาอันนึงเนาะ แล้วก็เงินประมาณ 3 ตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็รวมทั้งหมดเป็น 8 ตัวเนาะ ยิงทั้งหมดวันนี้ 8 ตัวนะท่านผู้ชม ก็ตามนี้นะครับ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ในเงินตั้ง 3 ตัวเลย แล้วไม่มีพรีเมียมด้วย ได้ตังค์น้อยด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับล่าบอสด้วยปืน RA เมืองบนสุดของแมปนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปเด้อ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าครับผม